เอาเจอไปแล้วสองสามที่นะคะ
สองสามที่แต่ซื้อจริงที่เดียวเอ่อไก่ทอดหาดใหญ่คือชอบมากเพราะเป็นของของบ้านเราเองเราก็ต้องกิน มีรีดเริ่มเดี๋ยวพี่ก็
ตาช
เขาร่วมโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
ผู้ชาย นี่ห้ามึงคือเกรดดีกูนึกว่าตัวจีนมาเองจ้าแต่นี่คือแบบ
Hmm, let's see.
หนึ่งสองหมุนชวบมาแล้วค่ะนี่พี่ที่อยู่ที่จอร์ดแฟร์ตลาดนัดแห่งใหม่ใจกลางพระรามเก้าเนาะก็บอกที่นี่จะมีความคล้ายคลึงกับตลาดนัดรถไฟรัชดาเนาะที่ตอนนี้ได้ทำการปิดตัวไปแล้วอย่างถาวรเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นภาพความเจริญให้เนาะเมื่อก่อนเป็นยังไงโอเคตอนนี้ตลาดที่นี่ก็จะมีความแบบว่าคล้ายคลึงกันมากร้านค้าอะไรหลายๆอย่างก็เหมือนว่าจะย้ายจากที่นู่นมาเปิดที่นี่เนาะถ้าใครอยู่ประมาณนี้เนาะตึกเอ่อยูนิเวอร์ตรงนี้เนาะใจกลางพระรามเก้าเซ็นทรัลพระรามเก้าหลัง
Okay. Okay.
ตึก จี Tower เนาะเอาว่าถ้าใครแบบว่าสนใจคือแวะมาได้เลยเดี๋ยวพี่ซีก็จะพาไปทัวร์ด้านในว่ามีอะไรขายอะไรยังไงกันบ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถจะไปกินหน้าร้านได้พี่ซีก็จะสุ่มร้านมาว่าร้านไหนแบบดูท่าทางจะอร่อยเนาะแต่ก็จะมากินไปนั่งบนโต๊ะแล้วก็จะมารีวิวให้ว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อยยังไงเนาะเดี๋ยวตอนนี้คือแบบ
Okay. Okay.
บรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักมากทุกคนค่ะตอนนี้พี่ซีมามาช่วงแบบว่ามาสี่ห้าโมงเย็นก็คือกลัวว่าแบบเออช่วงค่ำๆคนเยอะๆมันจะถ่ายยากมันจะไปเกะกะคนอื่นก็เลยแบบว่ามาก่อนที่นี่บรรยากาศค่อนข้างจะออกแบบว่าแนวยุโรปยุโรปหน่อยเนาะแบบว่าวินเทจพื้นที่ก็มีความกว้างขวางโอ่อ่าเนาะไปค่ะทุกคนค่ะนี่คือพื้นที่ด้านหน้านะคะทุกคนจะมีความแบบว่ายาวจนไปถึงนู้นค่ะจะเป็นล็อกโซนอาหารซะมากกว่านะทุกคนค่ะตอนนี้อาจจะไม่มีคนเนาะตอนกลางคืนพี่บอกเลยว่าโอ้โหคนแน่นมากไม่รู้จะแน่นยังไงค่ะไปค่ะเดินตามพี่มา
Okay. Okay.
นี่จ้ะนี่แค่แบบว่าบางส่วนนะคะทุกคนค่ะด้านนี้ดูนะคะของค้าของขายก็คือแบบเต็มมากมีร้านอร่อยๆทั้งนั้นเลยเบื้องต้นที่นี่เปิดสองปี
นี่ก็ทุกคนค่ะต่อไปก็เป็นร้านนี้เลยค่ะพี่เนตตี้ค่ะร้านอะไรคะ
เป็นแซ่บค่ะ
นี่ค่ะเตี๋ยวแม่กองเล้งแซ่บใช่ไหมคะไปค่ะตอนนี้คนในร้านคือค่อนข้างยังไม่มีเพราะว่าช่วงเย็นอยู่ก็ยังไม่เปิดดีเนาะเราก็จะมีความเดินทัวร์กันค่ะคุณแม่ขาไปค่ะ
Okay.
วิ่ง
วิ่งบ้างอะไรบ้างนี่ค่ะตอนนี้ที่อยู่ที่ร้านนะร้านย่างนัวนั่งนัวสักอย่างนี้ค่ะมีค่อนข้างจะเป็นหลายร้านเนาะแต่ว่า ยังเปิดไม่ดีแต่เราก็มาถ่ายตอนนี้ค่อนข้างโอเคเพราะเราไม่ต้องแบบรบกวนคนอื่นยังไงเนาะ
Okay.
ให้เราสวยนิวค่ะไม่สนในยื่นค่ะดูตั้งแต่หัวจรดเท้านี่ค่ะปื๊ดปื๊ด ดูไปยันถึงซอกล่างเลยค่ะไปเลยค่ะบรรยากาศนี่จะมีแบบว่าบาร์ค็อกเทลด้วยนะคะนี่นี่อะไรปะปลายเนาะยังไม่ได้เยอะเพราะว่าที่นี่ด้วยความแบบตลาดมันค่อนข้างจะคับแคบเนาะยังไม่มีแบบว่าส่วนเป็นส่วนร้านเหล้าเนาะนี่นี่ฝั่งนี้ก็จะมีเนาะ ส่วนใหญ่พี่เนตตี้หลายๆร้านก็คือจะย้ายมาจากตลาดนัดรถไฟเก่าเนาะถ้าใคร
Okay.
อ๋อใช่ค่ะ
คิดถึงบรรยากาศก็แวะมาได้
เชิญค่ะ
ที่ ที่ดาปลาน้อยเซลมอนเนี่ยทุกคนค่ะนี่ นี่กลับหน้ากลับหลังนิดนึงค่อนข้างจะโอเคนี่เราเดินแบบว่าวงรอบก่อนเนาะตีรอบแบบสี่เหลี่ยมก่อนเดี๋ยวเราไปเข้าด้านในกัน
Okay.
ทุกคนอาจจะตกใจว่าเอ้ยกลัวแบบไม่มีคนเลยตลาดเปิดหรือเปล่าทุกคนคะพี่มาตอนประมาณสี่โมงเย็นนะเพราะว่ารีบมาถ่ายก่อนกลัวคนเยอะแต่ตามความเป็นจริงคนเยอะมากถ้าทุกคนไม่เชื่อพี่ขึ้นขึ้นภาพให้เลยค่ะ
Okay.
โอเคกับทุกคนค่ะ เราเดินต่อไปนี่ นี่ค่ะทุกคนถ้าใครแบบอยากกินกาแฟก็จะมีร้านกาแฟแบบเป็นบาร์นี่นะจ๊ะทุกคนค่ะนี่อยู่ข้างๆเลยสองร้านนี่พอฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบเออมีเกี๊ยวซ่าอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออมีทุกอย่าง มีทุกแนวจะเป็นแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างนี้มีหมดแต่พี่ซีคือเห็นไว้คร่าวๆคือแบบว่ามีมีไก่ห้าชิ้นสิบบาทไก่ไก่ป๊ออะไรสักอย่างอะไรก็
ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปแล้วก็พี่ชอบอันนู้นนะเอ่อไก่ทอดหาดใหญ่คือชอบมากเพราะเป็นของของบ้านเราเองเราก็ต้องกิน คือแซ่บรู้เปิดหรือเปล่าวันนี้นะพี่ซีก็มาดูในรอบวันก่อนพี่ซีมาวันอังคารอีห่าคนเยอะมากวันนี้มาวันศุกร์ นี่ค่ะเดินเดินเดินก่อนเดินไล่ก่อนได้แบบเออเสื้อแบบแนวกันหนาวเนาะนี่นี่มีเลยจ้ะเนาะแบบช่วงคริสต์มาสแต่ว่าคลิปนี้ก็คือ ลงหลังคริสต์มาสนะคะ <laughs> ก็คือมึงมาซื้ออาจจะไม่ทันเพราะว่าอาจจะเก็บไปก่อนนี่ค่ะนมหมีปั่นนี่นมหมีก็มี หลายร้านเลยหลายโซน เลิศๆอยู่นะพี่เนาะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเออสายตลาดนัดรถไฟตลาดแบบว่าช้อปปิ้งนี่ แวะมานะพี่พี่เนตตี้น้องแวะมาได้เลย
ใช่ค่ะมาเลยค่ะ
ใช่ตอนนี้พี่เนตตี้แบบเล็งอะไรบ้างหรือยัง
เป็นคนชิวๆ
คนชิวๆอิว
เอาเจอไปแล้วสองสามที่นะคะเอาเจอไปแล้วสองสามที่นะคะ
สองสามที่แต่ซื้อจริงที่เดียว
เย่ อ่ะ
ที่เดียว นี่วันนี้ก็อันนี้ก็แทบนะเพราะเขาชอบแบบเออแต่งแบบว่าชุดกุมารร้านนี้เลยนะทุกคนทุกคนค่ะร้านเพชรเล็บก็มีนะใครแบบสายเสริมสวยเนาะกินฝั่งด้านนี้ค่ะ สามผลไม้ค่ะทุกคนขา ถ้าไม่อยากรอนี่คือยังไง
อ่ะ ไม่อยากร้อนสองทุ่มค่ะ
สองทุ่มบอสตอนนี้คือ <laughs> หน้าคือเหงื่อแตกมากแต่มาตอนนี้ก็ดีเนาะ
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมันมัน
มาแต่แดดก็ไม่ได้ไม่ได้มีแดดนะเพราะว่า
เออ
มันเป็นโซนที่แบบว่า
แบบมันมันอยู่แบบตึกบังหมดอะเนาะตึกบังห่มดพี่ว่าโอโอเคไหมวะ
ตึก ใช เออใช่
ยังไงเดียแบบลานแบบก็มีต้นดงต้นไม้มีที่นั่งให้โอเคกว่าที่เก่าค่อนข้างเยอะก็จัดโซนดีนะพี่ว่าแต่ว่าที่นี่คือค่อนข้างจะโอเค
รู้สึกรู้สึกว่าแบบ
อากาศลมลมถ่ายเทเพราะว่ามันเป็นซอกตึกด้วยเนาะก็คือลมพัดผ่านตลอด
ลมผ่านอ่าอ่าใช่ ใช่ลมมันผ่าน
ค่อนข้างจะโอเคมากใช่แต่เราก็คือเดินทัวร์ไปนี่ก็คือเดินไม่มีหาเลยว่ากูก็คือเดินนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะแบบว่าทรงไทยนิดนึงนี่ก็แบบโบราณนิดนึงนี่ ชักมะพร้าวเด้อยังไงไม่รู้ปักมะพร้าวหนูคืออะไรไม่รู้อ่ะไปดูก่อน ใช่ไปไปละวนอีกละวน นี่ค่ะสไตล์ยำๆเนาะใครชอบยำนี่ไปเลยไปเอาค่ะ
ยำตาช อะ ยำตาช
เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
การคนละครึ่งเฟสสี่มาหรือยังยัง
คนละครึ่ง
เฟสสามไปก่อนนะคะทุกคนค่ะแต่อย่าลืมนะคะคลิปลง ปีหน้า
เพจสี่รอตากับเพื่อนนะคะคนละครึ่ง
รอตาชายไปค่ะนี่ค่ะร้านนี้กับมะม่วงน้ำปลาหวานเมืองทองค่อนข้างจะโอเคนะพี่เนตตี้เนาะดูแบบว่ามีความแซ่บดูสิโอ้
ละลาน
ละลายมากคือนัวมากดูสิโอ้โหแต่ละอย่าง
ดูความน้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มโอ้โหชัดมากดูค่ะ ไปค่ะดูค่ะแต่ละอย่างนี่ถ้าใครชอบแบบเออใส่แบบมะม่วงน้ำปลาหวานคือมาเลยนะจ้าร้านนี้เลยจ้า ไปค่ะพี่อุ้ยพี่เนตตี้ค่ะร้านนี้คือยังไงคะคือดีไหมคะแซ่บมาก
แซ่บ
ผ่านไหมคะร้านนี้
คือความคือความแซ่บมี
คือความแซ่บ
ความแซ่บในแทบทุกร้าน
แทบทุกร้านคือที่นี่แบบเกรดดีพรีเมียมส่งออกเท่านั้นนะคะดีพรีเมียมส่งออกเท่านั้นนะคะมีแต่พวกชั้นสองตัวที่ไม่ส่งออกไม่ได้เพราะว่า อืมไม่ต้องพูดแล้วล่ะพูดแค่นี้แหละเดี๋ยวสินค้าสินค้ามีตำหนิโอเคยังไงเหรอพวกพี่สองคนคือแบบว่าขออิ่มหนำบรรยากาศก่อนแล้วก็ไปซื้อไปซื้อข้าวปลาอาหารมากินกันแล้วก็จะมารีวิวให้ดูว่าร้านไหนมันแซ่บยังไงกันบ้างนะพี่เนตตี้เนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะไปค่ะ
Hmm, let's see.
โอเคพี่เนตตี้ตอนนี้คือเสบียงอาหารเราคือได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ
โอเคเราก็จะมาเริ่มชิมทีละรายการกันดีกว่านะคะเดี๋ยวพวกพี่ก็คือขอตั้งกล้องก่อนแต่เราขอตั้งกล้องเราจะชิมรีวิวกัน
ลงมือกันเลย
อันแรกเราเป็นยำก่อนใช่ไหมครับพี่เนตตี้
ยำค่ะ
โอเคกันเราคลุกก่อนค่ะ
ยำยั่วๆนะคะ
ยำยั่วๆนี่ เดี๋ยวพี่เนตตี้ชิมก่อน
เน้นเอ่ยค่ะเน้นเอ่ยหมึกเอ่ยกุ้งเอ่ยนะคะ
อันนี้แบบว่าเซตนี้
กุ้งตัวโตๆนะจ๊ะ
เก้าสิบบาทเนาะรวมรวมทุกอย่างเก้าสิบบาท โอเคพี่เนตตี้มาคลุกเคล้า
ถามว่าคุ้มไหมอ่ะ
ก็คุ้มไหมก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่กับตลาดนี้เนาะแบบนี้เนาะ
เทส
โอเคพี่เนตตี้ชิมก่อนค่ะอ่ะพร้อม เป็นไงบ้างคะน้ำจิ้มน้ำซอส
อืม
เลิศเลยเหรอ
เลิศ
เลิศโอเคเดี๋ยวขอพี่ซีมาพี่ซีคือสั่งแบบเน้นเปรี้ยวไม่เผ็ดเพราะพี่เราไม่กินเผ็ดเพราะเราเผ็ดอยู่แล้วเนาะกินเผ็ดเพราะเราเผ็ดอยู่แล้วเนาะแบบขอชิมเส้นนะคะ ก็ แซ่บอยู่โอเคอยู่
ได้นะมะนาวได้
ได้ได้ได้โอเคมะนาวได้มีความเป็นมะนาวแท้ไม่มีปลอมใช่ใช่โอเค
ให้ความเปรี้ยวค่ะ
ร้านนี้พี่ให้เลยถ้าเต็มสิบให้แปดโอเคต่อไปเราเป็นอย่างอื่นกัน ถ้ามาตลาดนัดรถไฟถ้าใครนึกถึงแบบต้องไก่เนาะถ้าชื่อร้านพี่นกพี่จำไม่ได้พี่ขึ้นรูปให้เหมือนเดิม มาทุกครั้งก็ต้องมากินไก่ร้านนี้เนาะเพราะถือว่าแบบว่าคู่กับตลาดนัดรถไฟว่ามากี่ปีคือยังอยู่ตลอดก็ไม่เคยหายไปเลยเนาะที่นี่เขากลับมาเปิดด้วยจ้าเอ่อห้าห้าแถมหนึ่งชิ้นละสิบบาทจ้าเรามาชิมกัน
ไก่จวบไก่จวบ
ไก่จวบไก่อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้จะแบบว่ามาผสมเนาะรสชาติที่อร่อยสุดพวกพี่จะกินเป็นพวกอ่า บาร์บีคิวป่ะบาร์บีคิวเนาะโดยประมาณเราขอชิมก่อน
บาร์บีคิวนะ บาร์บีคิว
วันนี้ต้องกินร้อนๆนะทุกคนเนาะ
ไล่รสนะ ไล่รสนะมิลล่าบาร์บีคิวชีส
พี่ได้ยินว่าอะไรไหมไก่รสก็คือแบบว่าไก่เนี่ยหายไม่รู้ใครกินไปเพราะตั้งไว้บนโต๊ะ ขอชิมก่อนนะคะ อืมอันนี้กำลังร้อนๆโอเค
ได้นะ
บาร์บีคิวอร่อยบาร์บีคิวอร่อยกินร้อนๆคือแซ่บมาก อืมนี่อยู่ อืม อร่อยอ่ะอืมให้กินดู ร้อนๆเลย อืมนิดนึงเป็นไง
อืมกรอบ
โอเคว่ามันร้อนๆอยู่เนาะ
กำลังดีค่ะ
กำลังดี
นุ่มในนะเลิศ
นุ่มในอันต่อไปพวกพี่จะเป็นไก่ค่ะ ไปเลยค่ะต่อไปจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ใช่ไหมครับพี่นัตตี้ค่ะวันนี้พี่ก็คือมากินกันแล้วรอบหนึ่งกับพี่ฟ้าเนาะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้เหมือนเดิมติ้งค่ะชื่อร้านด้วย
สั่งตรง สั่งตรงจากหาดใหญ่
สั่งตรงจากหาดใหญ่มาเลยค่ะคืออร่อยมีความนัวอะไรอย่างเงี้ยพี่นัตตี้ค่ะประเดิมสิคะ
เข้าใจไหม เข้าใจไหมก่อนนะ
นิดนึงพี่ก็ขอใช้นิดนึงก็แบบพูดดีนิดนึง
New normal New normal
ไม่เนาแล้ว อ่ะเป็นไง มีความแบบ
นัวถึงเนื้อเลยค่ะ
ใช่มีความเค็มแบบมันเข้าเนื้อเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่แบบว่าข้างนอกนัวแล้วข้างในจืดไม่ใช่นะ
คือนะไม่ใช่นะนี่คือข้าวเลยโอเคเดี๋ยวพี่ซีขอชิมบ้างหน่อยขอแป๊บหนึ่ง
นัวเย็นเนื้อ
มาครับทุกคนค่ะพี่ซีมาชิมกันนี่เป็นแบบประมาณหนังเนาะ อืม ไม่กรอบไงคือกรอบมากทุกคนค่ะ อืมคือแซ่บมากเข้าเนื้อคือ ร้านนี้ถ้าเต็มสิบกูให้สิบเลยจ้ะ อร่อยมากคือร้านแรกให้สิบเต็มสิบเลยจ้ะร้านนี้ โอเค นอกจากเป็นประมาณแบบสามอย่างต่อไปก็เป็นน้ำนะพุทธา นี่น้ำที่สั่งเป็น ช็อกโกแลตเนาะร้านนี้เนาะ ช็อกโกแลตโกโก้พี่จำไม่ได้เนาะเห็นมันสีดำๆเนาะงั้นพี่เนตตี้ชิมก่อนค่ะ
หนึ่งสอง ฟังเสียง
ดังปอกมากสั่งแบบปกตินะไม่ได้บอกหวานน้อยหวานเข้มเนาะรสชาติเป็นไงบ้างคะพี่เนตตี้
ถามว่าหวานไหม
เฉยๆ
ก็ไม่หวานนะก็ปกติโกโก้แต่
เป็นปกติโกโก้
แต่ได้คือแบบว่า คอเลสเตอรอลนี้ไม่ต้องพูดคอเลสเตอรอลนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คิดว่าไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเพราะว่ามัน
ไม่มีโอเค
คือมันหวานมันมันหวานแบบหวานโกโก้น่ะเออ
หวานโกโก้เหรอ
ผมผมมันหวานโกโก้อะมันแบบ
ผมผมโอเค
ไม่ได้หวานแบบน้ำตาลเยอะ
เยอะมาเดี๋ยวพี่ซีขอลองชิมบ้างแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ซีขอคลุกเคล้าก่อนเพราะอ่านมากไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะก็เปิดเพลง
อ่า
Blackpink Let me read love เดี๋ยวพี่ก็มี read love เดี๋ยวพี่ก็คือจะโดนลิขสิทธิ์ค่ะเดี๋ยวขอกรงก่อนค่ะ ดูเลยค่ะทุกคนค่ะ อืม พอคลุกเคล้าทุกคนค่ะ ถือว่าได้กลิ่นโกโก้โอเคนะมีความแบบความขม หวานไหมไม่หวานนะพี่ว่าสำหรับพี่คือพอดีแล้ว อันนี้โอเคนะแก้วนี้ประมาณสักสี่สิบบาทเนาะ ใส่วิปครีมเพิ่มอีกสิบบาทร้านนี้สี่สิบบาทเลือกช้อปปิ้งได้สองอย่างเนาะใส่ได้ร้านนี้พี่ให้สิบถ้าใครเต็มสิบพี่ให้แปดเหมือนกันโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกพี่ก็คือขอกินก่อนเพราะว่าหิวมาก โอเคเดี๋ยวพี่เขาจะให้แบบดูบรรยากาศตอนพวกพี่กินมันนัวแค่ไหนจ้าไปจ้า
หนูหิวบ่จะไม่จ้า เป็นลูกกำพร้าพี่ป่านา เวทนานุกร ลูกนกลูกกา แม่ยังคาบเหยื่อมาป้อนแม้แต่สุนัขแม่ลูกอ่อนยังมีนมป้อนให้ลูกเดิมกิน
โอเคค่ะพี่เนตตี้ขาตอนนี้กับตลาดนัดรถไฟหรือว่า Job Fair สักอย่างนะถ้าจำชื่อไม่ผิดเนาะ
จอร์ดแฟร์เหรอ
จอร์ จอร์ดสักอย่างนะพวกพี่คือไม่แน่ใจเรื่องชื่อเนาะ โอเคก็คือบรรยากาศค่อนข้างจะดีมากนะพี่เนตตี้เนาะ
ใช่ดีค่ะ
บรรยากาศดีแบบว่า ตอนนั้นเรามาแบบช่วงแบบประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนาะคนแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่มีเลยแต่ตอนนี้คือตกเย็นแล้ว
ใช่กำลัง กำลังกำลังเริ่ม
เลิงก็คือคึกคักเลย ถ้าแบบพี่ว่าแบบเวลาแบบกะให้มามาสักสี่ห้าโมงเย็นเนาะร้านกำลังตั้งหมดทุกร้านเนาะ
ได้ อากาศไม่ร้อนด้วย
แล้วก็ อากาศไม่ร้อนอากาศดีแน่นอนคือมาเดินแบบว่าไม่มีปัญหาแน่นอนที่นี่อากาศถ่ายเทมากเพราะอยู่แบบช่วงซอกมุมตึกเนาะลมพัดได้ตลอด
โล่ง
ใช่ส่วนที่สำคัญคืออะไรคะ ผู้ชายผู้ชาย ดีค่ะ มึงคือเกรดดีกูนึกว่าทัวร์จีนมาเองจ้าแต่นี่คือแบบเป็นของไทยแท้ๆคือแบบว่าเดินมาร้อยคนก็แบบผู้ชายใส่แปดสิบแต่ที่สำคัญคืองานดีทุกคนรับประกัน
เกรดเอค่ะ
เกรด เอ เกรดพรีเมียมเกรดส่งออกการันตีลงท่าเรือได้เลยจ้ะท่าเรือได้เลยจ้ะ ที่สำคัญก็คืองูบ้องหลามบ้องหลามค่ะคือเห็นแล้วหิวมากแค่มองอ่ะเนาะถ้าใครมีความสามารถแย่งเข้ามาได้ก็ แล้วแต่คุณเนาะ โอเคค่ะพี่นัตตี้ค่ะสำหรับการเดินทางคืออย่างไรคะเราถ้าจะมาที่นี่ คือนั่ง
สะดวกรถไฟฟ้าง่ายสุดค่ะ
รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ลงสถานี
เอ็ม อาร์ที ลงสถานีพระรามเก้าค่ะได้ค่ะ
เนาะแต่ถ้ามาพวกพี่ว่ามาทางพระรามเก้าง่ายกว่าเอามาทางแบบเซ็นทรัลเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ขึ้นนั่งขึ้น
คือทะลุมาเลยถ้าใครเอารถยนต์มาก็สามารถจอดได้สามที่หลักๆก็คือแบบตึกรูปตัว
จอดได้
ยู ตัว จี แล้วก็เซ็นทรัลพระรามเก้าเรื่องราคาค่าจอดอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะต้องปรึกษากันเอาเองพวกพี่ก็คือไม่ได้ความสามารถ
ง่ายสุด
ง่ายสุดเอาเป็นว่าแบบถ้าใครแบบสนใจอยากจะมาแบบว่าเออมาสัมผัสแบบว่าบรรยากาศคล้ายๆตลาดนัดรถไฟเนาะพี่ว่าก็คือมาได้กับที่นี่เนาะคือค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับพี่คือแบบอาจจะไม่มีโซนแบบว่าเออ hang out เนาะก็แบบว่าเออสายปาร์ตี้แบบพวกพี่ๆเนาะยังไม่มีหรือเขาอาจจะสร้างอยู่หรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้เนาะแต่ว่า มีร้านขายแบบปะปลายแบบขายแอลกอฮอล์แล้วตอนนี้แต่ว่า
ก็มีเป็นบาร์
มีเป็นบาร์แต่ว่าอาจจะแบบมานั่งแบบว่าไม่ได้มีแบบโซนแบบกินเหล้าเหมือนที่นู่นเนาะมีแค่แค่แตกข้อแตกต่างแค่ตรงนี้เนาะถ้าใครแบบว่าสนใจอยากจะแบบแวะมาสัมผัสกับพวกพี่ที่นี่เนาะพี่เนตตี้เนาะก็คือแวะมาได้โอเคเดี๋ยว อี พี นี้พวกพี่สองคนก็ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบาย จุ๊บมัว
Hmm, let's see. Hmm, let's see.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ตั้งแต่ว่า โอเคกับพี่เนตตี้ครับตอนนี้คือเสบียงอาหารเราได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วพร้อมค่ะ
โอเคเราดูก่อนเรามีอะไรกันบ้างนะ พี่เนตตี้คะเรามีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกนะคะหนึ่ง
อันดับแรกนะคะ อันหนึ่งอะไรเอ่ย โค้งมาทางลึบตกตัวอยู่ ก็แล้วแต่คือมาได้หมดอยู่ที่นี่เลยค่ะกับตลาดใจกลางพระรามเก้าค่ะมาแอลหนุ่มๆค่ะทุกคนค่ะผู้ชายดีมาก คือแซ่บอ่ะคือแซ่บอ่ะคือชอบคือปังมากผู้ชายดีที่นี่ทุกคนค่ะ